แต่บางทีสังคมหรือค่านิยมบางอย่าง ก็อาจจะมีส่วนทำให้คนเชื่อผิดๆไหมคะว่า พอคนรักดูดีขึ้นแล้วจะต้องนอกใจเสมอไปอะไรแบบนี้ค่ะ
คนที่เขามั่นคงในตัวเอง แล้วก็มั่นคงในความสัมพันธ์จริง ๆ เนี่ย เขาจะยินดีแล้วก็ภูมิใจนะครับ ที่เห็นคนรักพัฒนาตัวเอง เขาจะไม่มองว่าการเติบโตของเราเป็นภัยคุกคามต่อความสัมพันธ์ แต่จะมองว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่เราทั้งคู่จะได้เติบโตไปด้วยกัน การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด แล้วเราก็ไม่ควรต้องรู้สึกผิดกับมันด้วยครับ
คุณผู้ฟังเคยเจอแบบนี้ไหมคะ พอเราแบบ เริ่มหันมาดูแลตัวเอง อยากจะดูดีขึ้น ออกกำลังกายหรือว่าพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้เนี่ย คนข้างๆเราเลยค่ะ คนรักเรานี่แหละ กลับมาพูดทำนองว่าแบบ อย่าดูดีไปกว่านี้เลย เดี๋ยวคนอื่นมาชอบอะไรอย่างนี้ หรือคำพูดอื่นๆที่คล้ายๆกันที่ฟังเผินๆเหมือนจะห่วงใยนะคะ แต่ลึกๆแล้วมันกลับทำให้เราแบบชะงักไปเลย หรือบางทีก็รู้สึกผิดหมดกำลังใจไปดื้อๆก็มี วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ มาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังคำพูดหรือการกระทำแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ โดยอิงจากบทความที่เราไปอ่านเจอมาเกี่ยวกับความรักหรือความกลัว การควบคุมจากความไม่มั่นคงนะคะ แล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงดี โดยที่ไม่ทำลายความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ที่บอกว่าเป็นการควบคุมเนี่ยค่ะ คือมันอาจจะฟังดูแรงไปนิดนึงไหมคะ แต่ว่าแนวคิดหลักๆ ที่บทความพูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่า insecurity based control มันเกิดจากความไม่มั่นคงในใจของอีกฝ่ายเอง ซึ่ง มันซับซ้อนกว่าแค่ความห่วงใยธรรมดาทั่วไป มันต่างกันยังไงคะ ระหว่างความห่วงใยจริง ๆ กับการควบคุมแบบที่ว่านี้
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่าเส้นแบ่งมันบางมากๆเลยนะครับ ความห่วงใยที่แท้จริงเนี่ย มันจะมาพร้อมกับการสนับสนุนนะครับ แต่ว่า insecurity based control เนี่ย คือมันเกิดจากความกลัวของคนพูดเป็นหลักเลยครับ เช่น กลัวว่าถ้าเราดูดีขึ้น เก่งขึ้น เดี๋ยวเราจะไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าเขา หรือว่ารู้สึกว่าตัวเอง ตามเราไม่ทันแล้ว ดีไม่พอสำหรับเราแล้ว หรือบางทีก็กลัวการถูกทิ้งไปเลย กลัวการเปลี่ยนแปลงจากสถานะเดิมๆที่เขาคุ้นเคยอยู่อะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
บางครั้งนะครับมันก็เชื่อมโยงกับประสบการณ์ในอดีตของเขาเองด้วยซ้ำ เช่น อาจจะเคยถูกนอกใจมาก่อน เลยฝังใจว่าพอคนรักดูดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตราย ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ มันเหมือนการฉายภาพความกลัวของตัวเองออกมาใส่เรามากกว่าครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า ความกังวลส่วนตัวของเขามันล้นออกมา แล้วก็พยายามจะมาเหมือนมาจำกัดการเติบโตของเราไปโดยไม่รู้ตัว หรือบางทีก็อาจจะรู้ตัวแต่ใช้คำว่ารักหรือห่วงมาบังหน้าเอาไว้แบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่ ผมว่ามันน่ากังวลนะครับ เพราะมันคือการใช้ความรักมาเป็นเครื่องมืออย่างแยบยลเลยทำให้เรารู้สึกผิดถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเอง ทั้งๆที่ความรักในความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นพลังบวกให้กันสิครับ ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้เรากล้าที่จะเติบโต เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ไม่ใช่เหมือนกรงขังที่มองไม่เห็นแบบนั้น
อืม จริงค่ะ
จริง ๆ แล้วนะครับ การที่คนรักอยากให้เราหยุดพัฒนาตัวเองเนี่ยเพื่อความสบายใจของเขาเอง มันสะท้อนปัญหาความไม่มั่นคงของเขาเองนะครับ ไม่ใช่ความผิดของเราเลยแม้แต่น้อยครับ
พอลองมองในมุมนี้มันก็จริงนะคะ การที่เราอยากดูดีขึ้น อยากเก่งขึ้น มันคือการรักตัวเองรูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ควรจะเป็นเรื่องผิดในความสัมพันธ์เลย แต่บางทีสังคมหรือค่านิยมบางอย่าง ก็อาจจะมีส่วนทำให้คนเชื่อผิดๆไหมคะว่า พอคนรักดูดีขึ้นแล้วจะต้องนอกใจเสมอไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็มีส่วนครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย การตอบสนองต่อความเชื่อนั้นๆ มันก็ขึ้นอยู่กับความมั่นคงภายในของแต่ละคนมากกว่าครับ คนที่เขามั่นคงในตัวเอง แล้วก็มั่นคงในความสัมพันธ์จริง ๆ เนี่ย เขาจะยินดีแล้วก็ภูมิใจนะครับที่เห็นคนรักพัฒนาตัวเอง เขาจะไม่มองว่าการเติบโตของเราเป็นภัยคุกคามต่อความสัมพันธ์ แต่จะมองว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่เราทั้งคู่จะได้เติบโตไปด้วยกัน ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องกลับมาย้ำเตือนตัวเองเสมอนะครับว่าการพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด แล้วเราก็ไม่ควรต้องรู้สึกผิดกับมันด้วยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าจริง ๆ เราจะสื่อสารกับคนรักยังไงดีคะ ให้เขารับฟังโดยที่ไม่กลายเป็นสงครามหรือการทะเลาะกันใหญ่โตไปซะก่อน เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันก็ละเอียดอ่อนมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ การสื่อสารนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ แต่ต้องทำอย่างมีสติ แล้วก็พยายามไม่ใช้อารมณ์นำนะครับ อาจจะเริ่มจากการยืนยันความรัก ความรู้สึกที่เรามีให้เขาก่อน เพื่อลดกำแพงป้องกันตัวของเขาลง แล้วค่อยๆ อธิบายความต้องการของเราที่จะพัฒนาตัวเอง บอกเขาไปตรงๆ ก็ได้ครับว่า การที่ฉันดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่ารักเธอน้อยลงนะ ฉันยังรักเธอเหมือนเดิม แต่การพัฒนาตัวเองมันสำคัญกับฉันเหมือนกัน ฉันอยากให้เราเติบโตไปด้วยกัน สนับสนุนกัน มากกว่าที่ให้ฉันหยุดเดินเพียงเพราะเธอรู้สึกไม่มั่นใจ
อือหือ การใช้ I statements หรือการขึ้นต้นประโยคด้วย ฉันรู้สึก ฉันต้องการ แทนที่จะกล่าวหาว่าเธอเป็นคนแบบนี้ค่ะ จะช่วยให้การสื่อสารมันนุ่มนวลขึ้นเยอะเลย และที่สำคัญคือต้องหนักแน่นในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ไม่ใช่การยอมถอยง่ายๆ เพื่อตัดปัญหาไป
เป็นแนวทางที่ดีเลย คือยืนยันความรัก แต่ก็ไม่ลดละความต้องการของตัวเอง แล้วหลังจากที่เราสื่อสารไปแล้วผลลัพธ์มันอาจจะออกมาได้หลายแบบ เราจะประเมินสถานการณ์ต่อไปยังไงดี ตรงนี้คือจุดที่ต้องพิจารณาอย่างจริงจังเลยครับ ต้องดูปฏิกิริยาตอบกลับของเขา ถ้าเขาเปิดใจรับฟัง พยายามทำความเข้าใจในมุมของเรา หรือแสดงความเต็มใจที่จะปรับมุมมอง อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยครับ แสดงว่าเขามีศักยภาพที่จะเติบโตไปพร้อมกับเราได้
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเขายังคงปฏิเสธ ไม่รับฟัง หรือยังกล่าวโทษเรา หรือยังพยายามใช้วิธีเดิมๆในการฉุดรั้งเราอยู่เรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราพยายามจะขยับไปข้างหน้า อันนี้อาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังแล้วล่ะครับว่า ความสัมพันธ์นี้มันเติมเต็มเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันกำลังบั่นทอนคุณค่าในตัวเรากันแน่ แล้วสิ่งที่เขามอบให้มันคือความรักจริง ๆ หรือเป็นเพียงความกลัวที่เราต้องคอยแบกรับภาระทางอารมณ์แทนเขาอยู่ฝ่ายเดียว
โห ฟังดูเป็นการตัดสินใจที่อาจจะยากเหมือนกันนะคะ ถ้าผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ สรุปแล้วสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ มันกำลังจะบอกอะไรกับเราคะ
มันกำลังบอกเราว่า ความรักที่แท้จริง หรือความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจเนี่ย มันไม่ใช่การฉุดรั้ง หรือการเหนี่ยวรั้งให้ใครคนใดคนหนึ่งหยุดอยู่กับที่ เพื่อความสบายใจของอีกฝ่ายนะครับ แต่มันคือการสนับสนุนกันและกัน ให้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ คือการที่เราต่างก็ยินดีที่ได้เห็นอีกฝ่ายเปล่งประกาย และพร้อมที่จะปรับตัวเติบโตเรียนรู้ไปด้วยกัน การที่เราต้องเหมือนกับว่าหรี่แสงในตัวเองลง เพื่อให้ใครบางคนรู้สึกมั่นคงขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ความรักที่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวเลยครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อนะครับว่า ความรักแบบไหนที่เราคู่ควรจริง ๆ ลองถามใจตัวเองดูนะครับว่า เราอยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลัววันที่เราดีขึ้น เก่งขึ้น หรืออยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ภูมิใจและพร้อมจะรักเราในทุกเวอร์ชั่นที่เราเป็น โดยเฉพาะเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรา ความรักที่มั่นคงจริง ๆ คือความรักที่ไม่กลัวการเติบโตของเรานะครับ แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้เราเปล่งประกายยิ่งกว่าเดิม นั่นต่างหากครับ คือความรักที่ควรค่าแก่การรักษาไว้